โยสวัสดีครับ อยู่กับผม KoZaaa Tv อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโหมด Zone Freestyle กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น sniper เปิดตัวใหม่ก็คือ Barrett เอ็ม แปดสอง บี นะครับ ก็มาเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนปืนตัวนี้ก่อน โอเค เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ปืนหลักผมเอง ใส่ขาตั้งเข้าไปแล้วก็ใส่ scope จับความร้อนจับสามนะครับ โอเค แล้วก็ทำการแต่ง ไปแล้วครับ เริ่มนะฮะ วันนี้เราจะมาเทคนิคกัน การลากหัว โอ้ย มาถึงโดนยิงเลย โอเค มานี้ โดน เต็มเต็ม ไม่โดนครับ อื้อหือ ไม่โดนอีกครับ คุณผู้ชมฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย โอ้โห ตายเฉย ไม่โดนครับ ไม่โดน เออ เอ เค ยิงผม เดี๋ยวผมไปรอข้างบนก่อน ดักรอมันข้างบน โอ้ย เล็งไม่ถูก โอ้ย สองควงมาจากไหนเนี่ย มา ไปจุดซ้อมรบแป๊บ เอาสองควงดีกว่า เปลี่ยนเป็นสองควงแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสองควงสักครู่นะครับผม โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นสองควงกับกอซ่า แล้วก็บาเลตเราเล่นไปแล้วนะฮะ เล่นบ่อยแล้ว วันนี้เราจะมาสาธิตลูกซองควงกัน อือหือ ไม่แรง ไม่แตก อุ้ย หัว อือหือ แตกเฉย ผมอะ อื้อหือ ได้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  เดี๋ยวเจอกัน กอซ่าไปหน่อย โอ้ย ไม่แตก ตายเฉยครับ มาครับ ตอนนี้ แตกหนึ่งครับ อือหือ แตกเฉยเลยฮะ อุ้ย เสียงใครเล่นบาเลตวะ ผมไม่ได้ยินเลย เฮ้ยนั่น อื้อหือ ไม่โดน แตกหัวเป็นไงฮะ อื้อหือ แตกหนึ่งเหมือนเดิม อุ้ย มันเอาคืน ไม่ยอมหรอกผมอะ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม มา หมดแม็กก่อน อ้าว หัวแตก นี่ผมไม่ได้ใส่เกราะนะเนี่ย เม็ดหนึ่ง ออกมาสิ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะ อ้าว ตายไปแล้วเหรอ วันนี้ตอนแรกนะครับ วันนี้ ไหนๆก็ลงตอนทีแล้วนะครับผม เฮ้ย กอซ่าสวย โอ้ย ตายเฉย เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาจากไหนเนี่ย ไอวอลมันมีตั้งเยอะตั้งแยะครับ ออกมาดิเพื่อน อืม แตก เป็นไงฮะ เออ โดนไอ้นี่ฆ่าอีกแล้ว อื้อหือ แตกหนึ่ง แตกหนึ่งเหมือนเดิมครับ ไม่โดน โอ้ย แตก อื้อหือ อุ้ย มันเล่นโหดว่ะ มา ตอนนี้ผมเอาจริงละ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันเข้าไปข้างใน อุ้ย มันเอาคืน ยู เอ็ม พี อือหือ อ่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับกับโซนฟรีสไตล์กับ Garena Free Fire นะครับ ก็ ผมก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย